เคยไหมคะ นั่งอยู่บนเครื่องบินกำลังเพลินกับวิวเมฆสวยๆจากหน้าต่าง หรือกำลังจะหลับพักผ่อนชิลๆไปตลอดไฟลต์แต่จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมาอุดหู บางทีก็ปวดจี๊ดขึ้นมาอย่างรุนแรง หรือมีเสียงอื้อๆในหูจนทำเอาหมดอารมณ์เที่ยวไปเลย ยิ่งตอนเครื่องบินกำลังลดระดับเพื่อเตรียมลงจอดนี่แหละค่ะ ที่อาการมักจะพีคสุดๆ จนบางคนต้องเอามือกดหูไว้ หรือถึงขั้นน้ำตาเล็ดเลยก็มี แล้วเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาเคี้ยวหมากฝรั่งบนเครื่องบิน มันถึงช่วยบรรเทาอาการปวดหูแบบนี้ได้ วันนี้รู้ไว้ไม่โง่ จะมาไขปริศนา พร้อมแจกเคล็ดลับดีๆ ที่ทำให้คุณบินได้สบายหูตลอดไฟลต์ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องรู้ไว้ไม่โง่ คำเตือน เนื้อหาและเสียง ในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI เป็นหลัก ทางผู้จัดทำมุ่งหวังให้เป็นไปเพื่อความบันเทิง และเสริมความรู้แก่ผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เรามาเริ่มกันเลย ตอนทำไมเคี้ยวหมากฝรั่งบนเครื่องบินแล้วปวดหู เคล็ดลับที่ทำให้คุณสบายหูตลอดไฟลต์ อาการ หู อื้อ หู อื้อ อึง หรือบางทีก็ปวดตุบๆปวดตื้อๆในหูเนี่ย เป็นอะไรที่คนเดินทางด้วยเครื่องบินจำนวนไม่น้อยเลย ต้องเจอค่ะ คุณไม่ได้เป็นคนเดียวแน่นอน อาการนี้มีชื่อเรียกเฉพาะในทางการแพทย์ว่า Barotrauma Barotrauma หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า เครื่องบินกัดหู ซึ่งบ่งบอกถึงความรู้สึกเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจริงๆเลยนะคะ สาเหตุหลักๆเลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงความกดอากาศในห้องโดยสารเครื่องบินนั่นเองค่ะ ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนเวลาเราเอาถุงขนมกรุบกรอบที่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ ขึ้นไปบนยอดเขาสูงๆ อย่างดอยอินทนนท์หรือดอยสุเทพนะคะ พอไปถึงที่สูงๆ ถุงขนมจะพองออก หรือบางทีก็ระเบิดเลยก็มี นั่นเป็นเพราะว่าความกดอากาศภายนอกถุงมันลดลงนั่นเองค่ะ ในทางกลับกัน เวลาเราดำน้ำลึกๆ หรือลงไปในหุบเขาที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมากๆ ความดันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ในหูของคนเราก็มีระบบที่ซับซ้อน แต่ทรงประสิทธิภาพในการปรับความดันในตัวเองค่ะ หูของเรามีท่อเล็กๆ อันนึงค่ะ ชื่อว่า ท่อยูสเตเชียน Eustachian Tube หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นท่อระบายอากาศประจำหูของเรา เจ้าท่อนี้แหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างหูชั้นกลางของเรากับหลังโพรงจมูก คล้ายๆกับเป็นวาล์วปรับแรงดันที่คอยเปิดปิดเพื่อให้อากาศไหลผ่านเข้าออก เพื่อปรับสมดุลความดันอากาศระหว่างหูชั้นกลางกับภายนอกร่างกายของเราให้เท่ากันอยู่เสมอ ทีนี้เวลาเครื่องบินกำลังไต่ระดับขึ้นสู่ ท้องฟ้าสูงๆ หรือลดระดับลงมา เพื่อเตรียมลงจอดเนี่ย ความดันอากาศในห้องโดยสารมันจะเปลี่ยนเร็วมากค่ะ เร็วกว่าที่ร่างกายเราจะปรับตัวตามทัน โดยเฉพาะเจ้าท่อยูสเตเชียนนี่แหละค่ะ ที่บางครั้งก็ปรับตัวไม่ทันเปิดปิดไม่ได้ ตามปกติทำให้ไม่สามารถระบายอากาศส่วนเกินออกไป หรือดึงอากาศเข้ามาเพิ่มได้ รู้ไหมคะว่าความกดอากาศในห้องโดยสารเครื่องบินเนี่ย ไม่ได้เท่ากับความกดอากาศบนพื้นโลกเลยนะคะ เวลาเครื่องบินบินอยู่ที่ความสูง 30,000 ถึง 40,000 ฟุต ความกดอากาศในห้องโดยสาร จะถูกปรับให้เหมือนกับเราอยู่บนภูเขาสูง ประมาณ 6,000 ถึง 8,000 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลเลยค่ะ ลองนึกภาพดูสิคะว่า เราไม่ได้กำลังอยู่บนยอดเขาจริง ๆ แต่หูของเรากำลังสัมผัสกับความดันในระดับนั้น ไม่แปลกใจเลยที่หูเราจะรู้สึกไม่สบาย หูอื้อ หรือปวดขึ้นมานั่นเองค่ะ ถ้าเจ้าท่อยูสเตเชียนของเราไม่สามารถปรับความดันได้ทันเวลา อากาศที่อยู่ข้างในหูชั้นกลางของเรา ก็จะไม่สามารถปรับให้เท่ากับอากาศภายนอกได้ค่ะ มันเลยทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า ความดันต่างกัน หรือ differential pressure ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหูอื้อ เหมือนมีอะไรมาอุดปวดหูหนักๆ เหมือนมีเข็มทิ่ม หรือบางคนอาจถึงขั้นได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ชัดเจน หรือวิงเวียนศีรษะร่วมด้วยก็ได้ค่ะ เปรียบง่ายเหมือนกับว่า ข้างในหูของเรากำลังถูกบีบอัด หรือขยายตัวโดยที่มันไม่สมดุลกับภายนอกนั่นแหละค่ะ แล้วทำไมเจ้าหมากฝรั่งถึงเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเราได้ล่ะคะ เคล็ดลับมันอยู่ที่การเคี้ยวและการกลืนนี่แหละค่ะ เวลาเราเคี้ยวหมากฝรั่งหรือกลืนน้ำลายเนี่ย กล้ามเนื้อบริเวณคอของเราจะทำงาน โดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า Tensor Veli Palatini Tensor Veli Palatini ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อสำคัญที่อยู่ใกล้กับช่องเปิดของท่อยูสเตเชียน กล้ามเนื้อพวกนี้ล่ะค่ะ ที่จะไปช่วยกระตุ้นให้เจ้าท่อยูสเตเชียนของเราเปิดออกได้ง่ายขึ้น พอท่อเปิดออกอากาศ ก็จะไหลผ่านเข้าออกได้อย่างสะดวก ความดันในหูชั้นกลาง ก็จะสามารถปรับให้เท่ากับความดันภายนอกห้องโดยสารได้ โดยอัตโนมัติ อาการปวดหูหรือหูอื้อ ก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เหมือนเป็นการระบายแรงดันที่ค้างอยู่ในหูออกไปนั่นเองค่ะ จะเรียกว่าเป็นการคลายล็อกหูของเราก็ได้ค่ะ ลองคิดถึงเวลาที่เราเปิดขวดน้ำอัดลมที่ถูกเขย่ามา แล้วเสียงฟู่ที่ออกมาพร้อมกับแก๊สที่ดันออกมานั่นแหละค่ะ หลักการคล้ายๆกัน นักดำน้ำจะเข้าใจดีเลยค่ะว่า การปรับความดันหูสำคัญแค่ไหน เวลาดำลงไปในน้ำลึกๆ ถ้าปรับหูไม่เป็น ก็ปวดหูทรมานไม่ต่างจากบนเครื่องบินเลยค่ะ เรียกว่าเป็นปัญหาที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงความดันเหมือนกัน เป๊ะเลย การเคี้ยวหมากฝรั่งหรือกลืนน้ำลายบ่อยๆ จึงเป็นเทคนิคง่ายๆ ที่ช่วยให้เราเดินทางได้อย่างสบายหูมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่เครื่องบินกำลังขึ้น หรือกำลังลงจอดที่ความดันมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดค่ะ นอกจากเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว ยังมีวิธีอื่นๆ ที่ช่วยบรรเทาอาการ เครื่องบินกัดหูได้เหมือนกันนะคะ ลองทำตามดูได้เลยค่ะ 1. หาวบ่อยๆ และให้เต็มที่ การหาวเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อบริเวณรอบๆ ท่อยูสเตเชียนทำงาน ทำให้ท่อเปิดออกได้ง่ายขึ้นค่ะ พยายามหาวให้เต็มที่เลยนะคะ ถึงแม้จะไม่ง่วงก็ต้องพาวค่ะ ยิ่งหาวกว้าง อ้าปากกว้างๆเท่าไหร่ ยิ่งช่วยได้มากเท่านั้นค่ะ บางคนถึงกับหาวจนน้ำตาไหลเลยทีเดียว แต่ได้ผลลัพธ์ดีมากเลยนะคะ 2. กลืนน้ำลาย หรือจิบน้ำบ่อยๆ เหมือนการเคี้ยวหมากฝรั่งเลยค่ะ การกลืนจะช่วยให้ท่อเปิดได้ดีขึ้น จิบน้ำบ่อยๆ จะช่วยให้เรากลืนได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ หรือจะอมลูกอม ลูกกวาด หรือจิบน้ำผ่านหลอดก็ได้ค่ะ ยิ่งกระตุ้นให้น้ำลายออกเยอะๆ และกลืนบ่อยๆ ก็จะยิ่งดีค่ะ 3 วิธี Valsalva Maneuver Valsalva Maneuver หรือการเป่าลมออกทางจมูกที่ถูกปิด ฟังดูชื่อยากใช่ไหมคะ แต่มันเป็นวิธีที่ทำง่ายๆเลยค่ะ แค่บีบจมูกให้แน่นด้วยนิ้วมือของเรา ปิดปากให้สนิท แล้วเป่าลมออกไปเบาๆค่ะ เป่าแบบที่รู้สึกว่าลมมันดันอยู่ในหูของเรานะคะ ไม่ต้องเป่าแรง จนรู้สึกเจ็บ หรือรู้สึกว่าหน้าแดงนะคะ ทำเบาๆพอค่ะ วิธีนี้จะช่วยดันอากาศเข้าไปในท่อยูสเตเชียนได้โดยตรง แต่ข้อควรระวังสำคัญ คือไม่แนะนำสำหรับคนที่เป็นหวัดคัดจมูกมากๆ เป็นภูมิแพ้ หรือเป็นไซนัสอักเสบนะคะ เพราะอาจจะดันเชื้อโรคหรือเสมหะจากจมูกเข้าไปในหูชั้นกลาง ทำให้เกิดการติดเชื้อตามมาได้ค่ะ 4. หลีกเลี่ยงการหลับช่วงเครื่องขึ้น ลง พยายามตื่นตัวในช่วงที่เครื่องบินกำลังไต่ระดับขึ้นสู่ ความสูงปกติ หรือช่วงที่กำลังลดระดับลง เพื่อเตรียมลงจอดค่ะ เพราะเวลาที่เราหลับ เรามักจะกลืนน้ำลายน้อยลง ทำให้ท่อปรับสมดุลไม่ทันค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่เครื่องกำลังจะลงจอดนี้แหละค่ะ คือช่วงวิกฤต เพราะฉะนั้นพยายามตื่นตัวให้ได้มากที่สุดนะคะ หรือถ้าอยากนอนจริงๆ ลองจิบน้ำบ่อยๆ หรือเคี้ยวหมากฝรั่งก่อนที่จะเผลอหลับไปก็ได้ค่ะ 5. ใช้ยาช่วย ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้นะคะ ถ้าคุณรู้ตัวว่าเป็นคนที่หูมีปัญหาบ่อยๆ เวลาขึ้นเครื่องบิน หรือมีอาการหวัดคัดจมูก เป็นภูมิแพ้รุนแรงก่อนเดินทาง ลองปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับยาที่ช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ค่ะ เช่น ยาแก้คัดจมูกแบบรับประทาน หรือยาพ่นจมูกที่ช่วยลดอาการบวมของเยื่อบุจมูก ซึ่งจะช่วยให้ท่อยูสเตเชียนเปิดปิดได้ง่ายขึ้นครับ หรือบางคนอาจจะได้รับคำแนะนำให้ใช้ยาแก้แพ้ เพื่อลดการบวมของเนื้อเยื่อ รอบๆหูและจมูกครับ แต่อย่าลืมว่าต้องปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนใช้นะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ลองจินตนาการถึงสถานการณ์จริงนะคะ สมมุติว่าคุณกำลังเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเป็นครั้งแรก ตื่นเต้นมากๆ แต่พอเครื่องเริ่มลดระดับอาการปวดหูที่เคยเจอประจำ ก็กลับมาอีกครั้ง ปวดจนน้ำตาซึม เพื่อนที่นั่งข้างๆเห็นเข้า ก็รีบยื่นหมากฝรั่งมาให้ แล้วบอกให้ลองเคี้ยวดู พร้อมแนะนำวิธีหาว กว้างๆ ไม่นาน อาการปวดก็ทุเลาลงอย่างน่าอัศจรรย์ ความรู้สึกโล่ง สบายกลับมาทันที นี่แหละค่ะ คือพลังของความรู้เล็กๆ น้อยๆ ที่นำมาซึ่งความสบายที่ยิ่งใหญ่ในการเดินทาง และถ้าลองทำวิธีเหล่านี้แล้ว อาการปวดหูยังไม่หายไป หรือปวดหนักขึ้น เรื่อยๆ หูอื้อ ต่อเนื่อง ยาวนาน มีเสียงหวีด หรือเสียงผิดปกติในหู หรือรู้สึกเจ็บปวดมาก จนเป็นไข้ ควรปรึกษาแพทย์ทันที หลังจากลงเครื่องนะคะเพราะบางทีอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงกว่าปกติได้ เช่น แก้วหูฉีกขาด หรือเลือดออกในหูชั้นกลางค่ะ อย่าละเลย สัญญาณเหล่านี้เด็ดขาดนะคะ เพราะสุขภาพหูเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ เห็นไหมคะว่า เรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวแบบนี้ ก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลัง แต่พอเราเข้าใจหลักการและรู้วิธีจัดการ มันก็กลายเป็นเรื่องที่รู้ไว้ไม่โง่ และทำให้ชีวิตการเดินทางของเราสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องทนทรมานกับอาการปวดหูอีกต่อไปแล้ว หวังว่าเคล็ดลับวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่รักการเดินทางนะคะ อยากฉลาดขึ้นวันละนิด กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในความรู้ง่ายๆ ตอนต่อไปค่ะ